ครับไม่มีอะไรครับ
เออเนี่ยเฟยเล่าหน่อยสิมีอะไรบ้างชีวิตช่วงนี้จริงๆไม่มีอะไรจะคุยกับเฟยเนี่ย
เฮ้ยไม่หรอ
จาก ความสำเร็จของ ก็รู้แล้วเออนั่นแหละเฟยเล่าอยู่
ก็ตอนนี้ถ้าที่ทำอยู่นะครับตอนนี้ผมทำเรียกว่าทำธุรกิจเยอะ
อ่า
ทำเยอะมากผมมีร้านอาหารที่เปิดแล้วชื่อลูลู
เออ
อ่า
นะครับมีร้านเหล้าชื่อ Black Cabin Black Cabin อยู่ทองหล่อ16เพิ่ง
อื ม
grand opening เมื่อวานมีพี่ฮิวโก้เล็กมาเล่นให้
อ่า
นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว มีทำวิตามินครับ
โอ้
แล้วก็เดี๋ยวจะเปิด beach club เป็น wellness ที่เกาะกูดครับ
หลายคนมองว่ามันเหมือนเรา fade ออกจากวงการไปเยอะมากเลยเลย
เออทำไม ไป
ไม่เคย fade เลยพี่
ยังอยู่เนาะ
ยังอยู่อย่าเพิ่งทิ้งผมไป
อ่า
เออ
ยังอยู่แล้วก็ตอนนี้ถ่ายหนังครับ
อืม
ถ่ายวันทองกับอิง
อืม
แล้วก็หมากปริญแล้วก็กัฟ
อืม
แล้วก็ปริมมี่ครับ
ถามคำเดียวจัดการเวลายังไงจัดการเวลาตัวเองยังไงในการ manage ทุกสิ่งอย่างที่เล่ามาเมื่อกี้
โหก็ พยายามตื่นให้เช้าขึ้นเพื่อได้ทำทุกอย่างให้มันจบภายในวันหนึ่งได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีคนช่วยครับหมายถึงว่ามีเลขาที่ปรึกษาแล้วก็แจกจ่ายงานให้มันแบบให้มันครบถ้วนอะไรเงี้ย
แต่ธุรกิจแต่ละอย่างเนี่ยมันรู้สึกว่าช่องมันแตกต่างกันพอสมควรเลยนะ
เวลาตามเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ในเรื่องการบริหารวิธีการนั่นนู่นนี่
ก็จริงๆจะมีคนที่ดูแลในเรื่องต่างๆอยู่ของเฟยจะดูแบบบางอันก็จะดู marketing อย่างเดียวบางอันจะบริหารด้วยบางอันจะดูแค่ PR อย่างเดียวหรือดูแค่ content creator อย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ต้องแบ่งเรื่องราวเยอะ
อย่างดูธุรกิจแล้วมันเหมือนกับว่าแทบจะไม่มีเวลาไปรับงานแสดงแล้วนะ
รับครับพี่ก็รับเรื่อยๆรับเรื่อยๆครับก็หลังจากวันทองผมถ่ายมือปืนต่อเลย
แต่ว่ายังมีงานยังมีรับงานแสดงอยู่ อ่า
โอ้
ใช่มือปืนก็เป็นพี่พุทธพ่วงกับโฟคิงทำต่อครับ
อืม
เรื่องต่อไป
ทุกธุรกิจเราเป็นหุ้นหลักเลยไหมพี่เฟยหรือว่าเรา
เป็นหุ้นหลักครับ
โอ
เป็นหุ้นหลักหมดเลยใช่เป็นหุ้นหลักหมดเลยครับ
้ เรียกว่าตอนนี้เรียกเสี่ยเฟยได้เลยไหมฮะ
อุ้ยอย่าเรียกเสี่ยครับ ฝากด้วยครับอยากสักวันหนึ่งอยากจะเป็นเหมือนกันอยากจะเป็นไฮโซเฟยกับเขาบ้าง
อย่างนี้ขึ้นเป็นแบบ CEO ได้ไหมแบบ
เออ เออ เออ
CEO หนุ่ม
ซีโอหนุ่มได้
อ่า
เออ
อายุน้อยร้อยล้านได
ร้านเออ
้ อยากเป็นอย่างนั้นบ้าง
ฉายาเฟยแล้วนะฉายาเลยนะ
คือผมรู้สึกว่าผมทำตอนเนี้ย แล้วรู้สึกว่าอยากให้ณวันหนึ่งอ่ะมันจะได้แบบพอเงินมันลงตัวหรือธุรกิจมันเซ็ตตัวแล้วอ่ะทีนี้ผมสบายขึ้นจะได้แบบ จะได้ไม่ต้องแบบโหมงานหนักเท่านี้แล้วอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ยังมีแรงก็เลยรู้สึกว่ายังทำได้
แต่ก็ยังมีเวลาไปถ่ายคอนเทนต์ outing
ใช่ยังมีแล้วต้องมีไปเดินป่าด้วยครับ
เออ
ต้องมีเดินป่าต้องมีทำ YouTube ด้วย
เออ
ใช่พยายามแบ่งเวลาตอนนี้ไม่มีวันว่างแล้ว
งงมาก กับชีวิตของเฟยว่าจัดการจัดสรรเวลาได้ลงตัวได้ยังไง
ใช่ก็ตื่นเช้ามากผมตื่นตี 5มาฟิตเนสก่อนแล้วค่อยไปทำงาน
อืม
ใช่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าต้องทำหุ่นด้วย
อืม
ยังดำน้ำอยู่
ดำน้ำไม่ค่อยได้ดำเลยพี่แต่ว่าอยากกลับไปดำเหมือนกันแต่ว่า
อืม
เสียดายอ่ะ
เฮ้ย
เอาเสียดายอะไรอะ
ทำไมอ่ะ
อะ
เสียดายอะไรฮะ
อยากไปดำด้วย
ติดตามชีวิตไง
อ๋อแต่ว่ายังเดินป่าปีนเขายัง
อ๋อ
อยากไปไหม
เล่นเซิร์ฟอยู่ครับ
อ่า
ยังเล่นเซิร์ฟอยู่
อ่า
ก็พยายาม manage เวลาให้ได้ง่ายที่สุด เหมือนแบบเอาทำเป็นงานออนไลน์อะสมมติว่าเราไม่ต้องเข้าออฟฟิศก็คือสามารถเอาคอมไปแล้วก็ไปทำได้ทุกที่สั่งงานได้จากทุกที่อะไรเงี้ย
อ่ะชาวเน็ตเขาแซวว่าถ้าขอพระแม่อะถ้าขอคนดีๆอ่ะจะไม่ได้เจอพี่เฟยกับ
ที่เราเล่นที่เราเล่น
ใช่ที่เคยพูดใช่ป่ะ
อ่าใช่
ขอคนดีๆในชีวิตจะไม่เห็นล่าเรา
ใช่ก็ถ้าแบบขอบอกว่าโอ้ยอยากเจอคนดีๆไม่มีอยู่ใน list
อ่า
ไม่มีเพราะเราไม่ใช่เป็นคนแบบเทพบุตรเนาะเราไม่ใช่แบบโห คนดีพระเอกไม่ใช่
อืม
แล้วก็เป็นผู้ชายขี้เล่นคนหนึ่งนั่นแหละ
อืม
มีมุมทั้งดีไม่ดี
ถ้าต้องขอพระแม่แล้วเป็นพี่เฟยต้องขอ
แบบนี้จะต้องขอแบบ
ต้อง
ต้องขอยังไง
ไหนคะ
เป็นยังไง
ขอพระแม่ต้องขอยังไงหรอ
เออให้ได้แบบเราอย่างเงี้ย
จะให้ได้เราไป
เออได้
ให้ได้เราไปหรอ
เออใช่
แบบเราก็ได้แบบเรา
แบบเรา หุยก็ลองขอไปตรงๆเลย
เออว่า
ขอคนดี
เอารูปไปยื่น
เอารูปไปยื่น
ๆแน่
ปักเลยหรือว่าบนก็อาจจะบนให้แรงหน่อย
เออ
อย่างเช่น
ของ ของต้องถึงอะไรนะ โอ้ยไม่มีคิวครับไม่มีคิวไม่มี
จริงเหรอไม่มีใครเชื่อหรอกไม่มีใครเชื่อว่าเฟยจะไม่มีคิว
<laughs> อะไรนะ
เออ
ตีเซอร์เหรอ
เออแบบเฟยเนี่ยมาแรงมาก
ต้องแบบกล้าวใจ
หรอจริงๆผมเป็นตีติงตองนะพี่ จริงๆไม่ค่อยไม่ได้เซอร์อะไรขนาดนั้น หรือว่าเซอร์อะ เซอร์ลุกลุก
ลุกลุกก็มีลุกมีนวล
มีหนวดมีหนวดมีหนวดก็ขอบคุณที่กระแสมาครับก็อยู่มานานแล้วฮะฝากด้วยครับ
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ